5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูภาพ Time Frame Day นะครับ ก็ต้องบอกว่า เมื่อวานนะครับปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงเนาะ แต่ราคานะครับก็ยังวิ่งอยู่ในโซนเดิมนะครับ ก็คือ 2320 กว่านะ จนถึง 228 กว่านะครับ เพราะฉะนั้น ราคานะครับออกข้างนิดๆนะครับ แต่ว่ายังมีแนวโน้มนะที่จะลงต่อได้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ ราคานะครับมี การลงมาปิดที่บริเวณเดียวกันเกือบเป็น engulfing นะครับ แต่เขาทิ้งไส้เทียนไว้นะ เป็น pin bar แบบนี้นะ เราสามารถมองลงต่อได้นะครับ ในภาพใหญ่ เดี๋ยวเราลองใช้ฟิโบนัชชีนะว่าจาก swing low to swing high เนาะ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะย่อได้ถึงไหนบ้างนะครับ 38.2%นะครับ อยู่ที่ 2262 นะครับ เพราะฉะนั้น target ในวันนี้ผมอาจจะมองลึกถึงประมาณนี้เนาะ ส่วนการที่เขาขึ้นมาเนาะ retest ประมาณ 2327 เนี่ย ก็หมายความว่าเขามา retest 23.6%นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน time frame 1 ชั่วโมงนะว่าวันนี้เราจะเทรดยังไงได้บ้างนะครับ ธีมหลักตอนนี้นะครับ ผมมองเป็นลงมากกว่าขึ้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเด้ง เราก็จะเด้งเพื่อ sell ลงมานะครับ โอเค เมื่อวานนี้ราคาเป็นยังไงบ้างนะครับหนึ่งก็คือเขามาโซนแนวรับแรกนะ 2,310 นะครับ แต่ว่ารับไม่อยู่เนาะ ไปเลยนะมาอีกแนวรับหนึ่งเลยนะครับ นั่นคือช่วงประมาณนี้ 2295 แล้วก็ 2286 87 เนาะที่เมื่อวานเราได้คุยกันไว้นะครับ ก็ลงมานะ แล้วก็มีการ retest ขึ้นไปถึงระดับ 2,310 เลยทีเดียว ก่อนที่จะมีการพักตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ มุมมองของวันนี้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะ แน่นอนครับว่าแนวต้านของเขานะถ้าจะมองขึ้นต่อนะ ต้านแรกที่เขาต้องเจอนะครับ นั่นคือบริเวณนี้เลย 2310 นะ อันนี้เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ผ่านไปได้นะครับ นั่นคือ 2330 นะ คือต้านนี้แหละนะครับ ช่วงนี้เลยนะ 30 ก็เป็นอีกแนวต้านหนึ่งนะ ที่ถ้าขึ้นไปเนี่ยก็ อาจจะโดนตบลงมาได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ปึ๊บ ส่วนแนวรับนะครับ ผมขอไม่ใช้โซนนี้แล้วนะ โซน 95 นะครับ ใช้บ่อยไปแล้วนะ เบรกไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมจะมารอรับตรงนี้แทนนะ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะ buy นะครับ 2283 84 นะ 85 86 นะ ประมาณนี้เลย ช่วงนี้นะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งคือ 2270 นะครับ 2270 ผมให้ประมาณนี้ 2 โซนนี้ก่อน แล้วก็วันนี้มีข่าวนะครับ เรื่องของ non farm payroll นะ เพราะฉะนั้น ผมอาจจะเผื่อทางให้ไกลอีกอันนึงเลยนะครับ คือโซนนี้เลยนะ ข้างล่างนี้เลย โซนนี้คือโซนที่ยังไม่ได้มาใช้เลยนะ 2 2 2 เนี่ย ประมาณ 30 เลยนะครับ ถึง 45 เลยนะ โซนนี้กว้างนะครับ กว้างนิดนึงนะ แต่ผมจะบีบให้เล็กลงแล้วกัน ประมาณนี้ 35 นะ ประมาณนี้โดยประมาณนะครับ ป้ายไหนไม่ใช้นะ เดี๋ยวลบก่อนนะฮะ โซนนี้ผมไม่เอาแล้วนะ 95 รู้สึกเล่นบ่อยแล้ว ไม่ชอบแล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเค 10 30 นะครับ อัปเดตโซนให้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ ยังไงวันนี้ข่าวแรงนะครับ ออกมาด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้า หรือว่าถ้าคืนนี้มีอะไรอัปเดตเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากติดตาม Duotrader กันด้วยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ Duotrader มาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับผม โดยลิงก์อยู่ใต้ description นี้เลย แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ